พระพุทธองค์ทรงกล่าวว่า มนุษย์เราทุกคนเกิดมาเพราะความหลง ไม่ได้เกิดมาใช้กรรม หลายคนเข้าใจผิดคิดว่ามนุษย์เราเกิดมาใช้กรรม แต่ที่จริงพระพุทธองค์กล่าวว่า มนุษย์เกิดมาเพราะมีบุญมากกว่ามีกรรม เพียงแต่ระหว่างทางที่เป็นมนุษย์เนี่ย จะเพิ่มบุญได้มาก หรือสร้างบาปกรรมมาก อยู่ที่เรา ทีนี้การที่เราจะคิดดีได้นะมันก็ต้องอาศัยใจที่มันมีศีลสมาธิ มันถึงจะมีปัญญา ถ้าใจไม่มีศีลสมาธิ วิบากก็เล่นงานได้ตลอดเวลาเลยลูก ทีนี้แหละ อ่วมอรไทยเลย พระองค์ทรงกล่าวว่า แม้จะเกิดมาแค่ราตรีเดียว แต่มีดวงตาเห็นธรรมได้ ประเสริฐยิ่งกว่า เกิดมาร้อยปี แต่ยังไม่มีดวงตาเห็นธรรม